สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะ เบิ่งด้วยหน่อยเนี่ย <laughs> นอนเรียงกันเป็นตับเลยพี่น้องฮ้อน ร้อนมาก เนี่ยพี่ดาก็อยู่เข้าบ้านข้างนอกร้อนมากเลยค่ะ นี่สลิด นอน ฮ้อนแฮงค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง กิน
ต่อ ออกผมนี่เศษ4 บาทแล้วแต่เอาเศษ4 บาท
เสร็จวันนี้ไม่มีเลยลูกเกลี้ยงตับเลย ดู อ่ะ นอนหน้าตาเลยใบเงิน อันนี้พี่ใบเงินแม่ใบเงินแม่ของส้มจุก นี่เย้ จะ <laughs> อ้วนพี่น้องเอ้ยล่ะอ้วนลาย อ้วนมาก ข้างบนได้นอนไม่ได้ ร้อนจัด นอนไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ยสงสารจ้า ว่าไงลูกจ๋าลูกจ๋า ตัวนี้ติดสัตว์ร้องแต่ทำหมันแล้วนะพี่น้อง เป็นไรลูกหืม ฮะเป็นไร โอ้เป็นไรลูกหนูเป็นไรคะคนเก่งของแม่ ขี้คุยเก่งเดี๋ยวนี้คุยเก่งแล้ว เมื่อก่อนไม่ให้จับด้วยพี่น้อง จ๋า จ๋าลูก หืม หืม
จ่ายแล้วข้ามแยกใช่ไหม
อืม
ใช่
นี่
ตอนแรกว่าจะอยู่เดินเข้ามา เลี้ยวไม่ได้ มันเลี้ยวขวาไม่ได้ ต้องกลับรถ
ร้อนมากพี่น้อง อืม ว่าไง จ๋า จ้าลูกจ้า ส้มฉุนก็แย่ง จ้าลูก สงสารจังเลยติดสัดเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง แต่ก็ไม่ร้องมากนะ ร้องไม่เสียงดัง ร้องไม่เสียงดังแต่เขาทำหมันแล้วเนาะ เนี่ยผอมลง จ้า จ้าลูกคนเก่งของแม่ จ้า ร้อนพี่น้อง ร้อนมากๆเลย พี่ดา ออกข้างนอกไม่ไหวช่วงนี้ร้อน นอนทุกซอกทุกมุมเนี่ยเจ้าเทา อันนี้ต้องปิดไว้ได้พี่น้องเนี่ยไม่ปิดไม่ได้แล้วเนี่ย เนี่ย เขากลัว <laughs> วิ่ง ก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะพี่น้องเนาะ วันเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สด โทรศัพท์แตกครึ่งอะ โทรศัพท์มันตอนแรกมันตกน้ำจ้าจ้าร้องเลยนะเรียก จ้า เขาติดสัดพี่น้อง จ้าร้องจนเหนื่อยเลยเด้สงสาร จ้า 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 อย่าตีกันดิ จ้า สงสารจัง ใกล้หายแล้วมั้งอาทิตย์แน่ เอ๊ ตอนก็เป็นแม่เขาแล้วงับหัวลูกอีก จ้า จ้าลูก จ้า นั่งอยู่นั่นแหละนอนอยู่นี่แหละ จ้า ร้อน แมวยังเหลือครบเด้อพี่น้องเลย แน่ มันร้อนมันไม่มีที่จะนอนมีอยู่ที่เดียวเนี่ย ตรงนี้ที่เดียวเนี่ยตรงที่ไม่ร้อน บางพ่อเขาก็เอาน้ำมาฉีดให้เนาะ ตอนเช้าๆพ่อเขาจะฉีดน้ำไว้ให้ล้างน้ำไว้ ข้างบนอุตส่าห์เอาไอ้กล่องเอาอะไรมาปิดไว้แล้วนะพี่น้อง ปิดเอาผ้าใบมาปิดไว้ไม่ให้มันร้อน จ้าลูก วันนี้ติดตัด นอน ว่าจะปล่อยไปข้างนอกก็ยังไม่ปล่อยหรอกเพราะว่าเขาร้อนอยู่ นี่จ้ะ เจ้า นี่ ข้างในก็ นี่ พี่วาด ข้างในก็มีเหมือนเดิมเด้อพี่น้อง นู่น นี่ แม่กำไล นู่น พามาดูข้างในบ้านเนาะ ยังอยู่ครบเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ครบนี่ พี่วาดออกมาทำไมข้างนอกเนี่ย ออกมากัดเขาอย่า นักเลงจริงเลยนั่นน่ะ นี่ เขาร้อนนะพี่น้อง นี่ พากันร้อนหลบมุม เขาก็หลบมุมเขา มันร้อนมาก ก็ อย่าตีกัน โอ้ยเนาะ อย่า โอ้ย มากวนแม่อีกละ ว่าจะออกมานั่งข้างนอกยามใดแม่นโลด ก็สิขอปิดคลิปเด้อจ้ะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแน่เด้อจ้ะพี่น้อง ช่อง ป.รักแมว channel สวัสดีจ้า